มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าวันนี้เราจะเป็นอย่างไรฝนตกถนนเปียกแฉะหมดเลย <laughs> ไปตั้งร้านกันครับ ฝนตก ถึงที่หมายแล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูเอารถขึ้น ฝนตกแต่เช้าเลยเดี๋ยวนะ ให้ดูเดี๋ยวหนูยังไม่ได้เอารถขึ้นนะคะ วันนี้ก็จงมาอวยพรเหมือนเดิมให้หนูขายหมด <laughs> ขอให้ทุกคนมาหาหนูด้วยเถิดวันนี้ไปค่ะทุกคน ฝนมันตกแบบว่าตกทั้งคืน ตกตั้งแต่เมื่อวานที่หนูลงคลิปเมื่อวานก็ตกแบบนี้เลยนะให้ดู
โอ้ย ว้าย โอ้ เอ๊ะอะไรดีจ้า
ของพี่ฝ้ายอะไรนมนมนะ
ไอ้โกโก้
โกโก้นมกับกาแฟล้วน
อ่า
กาแฟล้วนแก้วโอ่งเลยเหรอ ตกแรงมากไม่รู้ว่าบ้านหนูน้ำจะท่วมซะแล้ว
เออ แรงมากเลยเมื่อวานใช่
ช่วงนี้เขาน่าจะแบบเป็นทั้งเดือนหรือเปล่าเดือนนี้เขาบอก
โอ้ยไม่ไหวนะ
<laughs>
ถ้าทั้งเดือนไม่ไหวเลยนะ
ใช่ เริ่มต้นเดือนด้วยการตกอย่างหนัก
อืม มันไม่ไหวไม่ไหว
อืม เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ เครื่องดำมาฟ้ามาแล้ว ก็เป็นสามแก้ว ได้เลยไม่ได้เลย แต่ละค่ะ รอแป๊บนึงนะ โอ้ สีเขียวเข้ากับเสื้อเราเลย วันนี้เสื้อเราก็เขียว
เอาโกโก้ไข่มุกอีกแก้วหนึ่งพี่
ได้จ้า
มันเหมือนบังคับอะบังคับตัวเองไม่
เมื่อคืนนี้เรานึกเลยบ้านต้องน้ำท่วมแน่ อ่าลุงมาแล้วลุงมาแล้วแก้วโอ่งใส่มุก หนูจำได้ว่าพี่กินแก้วโอ่ง มันต้องมีโกโก้นมหรือไม่ก็โกโก้ล้วนอะสักอันหนึ่ง อ้าว พุดพุดพุด เรียบร้อยค่ะ
เอ๊ะ
เมื่อวาน
เหยียบให้มันสบาย
เมื่อวานยังบอกว่าโสดอยู่เลย
อ๋อต้อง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 บีบต้องเหยียบให้เขาทุกวัน
เราเจ็บ
เมื่อวานยังบอกว่าโสด